อะไร
ໄປເບິ່ງຊ້າງ.
โอ้โห ได้ขี่ช้าง
ພວກເຮົາກ້າວໜ້າຊອບໄດ້ຈັດສັນໄວ້ທ່ານຫຼາຍໂຄງການໃຫ້ເລືອກພີ່ນ້ອງເຮົາ ຄືໂຄງການຕອນນີ້ບ້ານດອນໄຮ່ ໃກ້ກັບຕະຫຼາດ ມີນ້ຳ ມີໄຟ ມີການກໍ່ສ້າງບ້ານ ຖະໜົນຫົນທາງກວ້າງໃຫຍ່ 7 ແມັດ ລາຄາແບ່ງປັນກັນເປັນເງິນກີບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີເງິນ10ລ້ານກີບມາຈ່າຍກັບພວກເຮົາກໍສາມາດປຸກສ້າງຢູ່ກ່ອນໄດ້ ແລະຜ່ອນຍາວເຖິງ2ປີຟຣີດອກເບ້ຍ ໃກ້ຕະຫຼາດ ແລ້ວກໍມີບ້ານຄົນຈຳນວນຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ໃບຕາດິນຂອບທອງ ເຮົາແບ່ງແຍກໃຫ້ຟຣີ. ທີ່ສຳຄັນໃນຊ່ວງນີ້ສະຫຼອງປີໃໝ່ 2024 ຜູ້ທີ່ມີເງື່ອນໄຂໃນການຈ່າຍສົດ ຮັບສ່ວນລົດໄປໂລດ5%ພ້ອມຂອງແຖມອີກຫຼາຍລາຍການໃຫ້ເລືອກພີ່ນ້ອງເຮົາ. ບ້ານດອນໄຮ່ໃຫ້ຄຳຕອບທ່ານທຸກບັນຫາກ່ຽວກັບທີ່ຢູ່ອາໄສພີ່ນ້ອງເຮົາ. ນີ້ຊົມກັນໂລດນີ້ ໄຟຟ້າເຮົາລົງໝໍ້ແປ້ງຮ້ອຍໃຫ້ ຫົນທາງໃຫຍ່ກວ້າງ ດິນຍັງບໍ່ຫຼາຍເນາະ ຂະໜາດແບ່ງຂາຍ20ຄູນ20ຂຶ້ນໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ແລະຜູ້ທີ່ຊື້1ໄຮ່ມີໜອງປາແຖມໃຫ້ພ້ອມ ຄືຟຣີຄ່າຈົກໜອງປາພ້ອມປານ້ອຍອີກ500ໂຕພີ່ນ້ອງເຮົາ.
ໄທບ້ານນອກ
ກໍຂີ່ຊ້າງໂຕໃຫຍ່ກັบ
โอ้โห ว้าว ดูสิ ว้าว
ຂີ່ຊ້າງ ກັນຈະຂີ່ຊ້າງກັບລູໝິງ
ກັນຈະຂີ່ຄົນດຽວ.
ວ້າວ
ຂີ່ຄົນດຽວມັນກໍຍັງບໍ່
ໜັກ
ຊ້າງຈຶ່ງບໍ່ໜັກ.
ເອົາລົດເຂົ້າໃກ້ຫຼາຍ ບັກຖອຍກ່ອນ ດຽວ ມັນຈະຢຽບລົດ ເອົາລົດເຂົ້າພີ້ກ່ອນ.
ຈະໂນມັນຢຽບລົດຕາຍເລີຍ.
ຈອງຫ້ອງຂາຍເຄື່ອງບຸນຊ້າງ.
ຢູ່ຫຼັກ 20 ມັນກໍມີຊ້າງບໍ່? ແລະຫຼັກ 20 ມັນມີຊ້າງ
ຂີ່ເດີ ກັນຊິຈ່າຍເງິນໃຫ້ສູກັນລະບໍ່ຂີ່ກັນນະ.
ເມື່ອກີ້ລະຈັບຫູກ້ອງ.
ກັນຈ້າ
ໂອເຄ ໂອເຄ ລີກູດ ລີກູດ
ຂອບໃຈ ຂອບໃຈປາຫຼ້າກ່ອນແມ່.
ຂອບໃຈ.
ລີກູດ ເວລີກູດ
ເວລີກູດ. ວ້າວ
ໂອ້ ກະລໍ
ລໍວະ ໃສ່ ໂອ້ ເອົາໝວກກ່ອນ ຮ້ອນເດ້ ອີສານ.
ໂອ້ຍ ດີໃຈ
ຕິດເພື່ອນ
ຮະ
ມາເປີດ
ໂອ້ ໃສ່ເກີບ ໃສ່ລົດນີ້ ໃສ່ລົດ. ໂອ້ ໄມ່ເອົາໝວກເລີຍ.
ໜຽວບັກຫຼາຍ
ຮະ ຢ້ານຊ້າງເດ້ ຢ່າຄ່ອຍໄປ ຢ່າຟ້າວໄປເດີ ມັນໂຕມັນຮ້າຍກໍຮ້າຍກໍ.
ວ້າຍ ໄອ້ສ່ຽວ
ໄອ້ສ່ຽວຈັ່ງໃດ?
ງ່າຍເດີ
ໄປຊື້ອ້ອຍ ຊື້ອ້ອຍ.
ເອີຍ ເອີຍ ໄອ້ສ່ຽວ ສ່ຽວ.
ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເອົາອ້ອຍແມ່ ເອົາອ້ອຍແມ່ ຊື້ອ້ອຍຄົນລະມັດ ໃຊ້ເງິນບໍ່ມີເດ້ບັດນີ້. ມັດເທົ່າໃດເນາະ?
ມັດ 10 ພັນ.
ເອົາສອງມັດ.
ສອງມັດ.
ເລືອກເອົາເລີຍ.
ຈັບເອົາແມ່ດຳ ຈະເອົາມັດໃດ?
ໄປເບິ່ງກັນທຸກຄົນ ມາເລັວ ມາເລັວ.
ດຽວ ດຽວຊິ
ດຽວຊິພາໄປເບິ່ງຊ້າງກັນ ມາເລັວ ມາເລັວ ມາເລັວ.
ພາຄຸນລ່າມາຈ່າຍເງິນກ່ອນ.
ໂອ້
ก็จะขี่ตัวไหน
มาเจล่าฮอดขั้นตอนจ่ายเงินแล้ว
ไอ้ขี้ตัวใหญ่
ตัวเนื้อมันขี้อยู่ ดูสิขี้ช้างโอ้มันคา
สร้างบ่
ขี่ช้างก่อน
มันคาขี้
ขี่ตัวใดดี
ที่สร้างเราเอาปีอยู่
ขี้ตัวใหญ่อยู่
เบิ่ง
แต่ก้นไม้คุณ
บ่ขี่ตัวนี้เบิ่งขึ้นเบิ่งก่อน
ข้อยจะขี่ตัวนี้
บ่มันยังขี่อยู่
มันยังขี่อยู่ ตัวใด ตัวนี้คำหูเอาตัวคำหู
นี่บ่ ขี่
โอ้
แล้วว่าจังไดสัญญากันว่าจังไดหนึ่งห้ามดื้อหนึ่งสองมาอ้อยเม็ดมัน
เดี๋ยวเราจะไป
จับดีๆตก
ยังวะ
เอ้า
อุ้ย
ไม่มันลงรถบ่ได้ไว้ตุ้ยหั่นนะ
อีอ้วนบอกแม่อีตุ้ย
ฮะ
อีอ้วน
อีอ้วนอันนี้เด้
อีจอย
อีจอย
พอดีอันนี้นะอันนี้อีแห้ง บักแห้ง
เออน้อยว่าอีแห้ง
มันไม่กินข้าวมันกินอากาศ
อ๋อ
อีอ้วนมานี่แล้ว
ไงอีอ้วนมาแล้วไปจับอีอ้วนดิ
ฮอดขั้นตอนจ่ายเงินแล้ว
เมื่อกี้คือยังว่าอีอ้วนอยู่บัดนี้คือว่าคนสวยจ้ะ
คนสวย
บ่มีกล้วย
เมื่อกี้ยังว่าอีอ้วนอยู่บัดนี้เพิ่นเอาคนสวยตอแหลเนาะ
<laughs> ไปชื่อปีพร้อม
ไป
อ้อย20,000
ไปหาไป พอห้ามมากินบ่
ขี่ช้าง
เท่าไหร่ปี ปีนึง50
โอ้มหูความ
สามคนบ่
สามคนตี
เด็กน้อยนี่
เด็กน้อยซื่อ
ปากซางกวนย่อย
เอาอ้อยเหี้ยเลี้ยว เบิ่ง เบิ่งจับเอาไหมจับเอาเอาพี่เอามัดนี่ มัดนี่จัง
ตอนมาสัญญาก็ยังบ่ฮู้ซ้ำว่ามีช้าง
เขาจะก็ตัวนี้นำเด้อ
ฮะ เอาไปมัดนั้นไปส่งเพิ่นก่อน
ยังไม่เคยเห็น
เอาตัวนั้นไปส่งเพิ่นก่อน
ตอนนี้แหละช้าง
ส่งใคร
กับตอนไป
ตัวนั้นมันลำน้อยนี่เอาลำนี้
ลำไง
นี่เก็บเอาตัวนั้นนะ
เฮ้ย เจอแล้วเขามาแก่น
หลังจากที่เราได้อ้อยแล้วเราต้องไปหยัง
ไปกินข้าว
ไปกินช้าง
ช้าง
ไปขี่ช้าง <laughs>
ช้างสิ
พอสร้างพอสร้างเด้อ พอสร้างพอสร้าง
ไอเสี่ยว
บ่เอิ้นไอ้เสี่ยวโอ้ไอ้เสี่ยวพอดีมันเหยียบแล้ว ต้องเอิ้นพอสร้างเอิ้นไหมพอสร้างพอสร้างมาอ้อยเดี๋ยวไป
ไปสร้างมาเอาอ้อย
น้อยจะฟ้าไป
น้อย
บ่มา มันกำลังอวยมา
ฮะ
เอาบ่มาวะ
ไปเราได้ปีแล้วเราก็ย่างไป
ไป
ย่างนำคนตุ้ยไป
ເດັກໆ ປິ່ນໜ້າມາ ໄອ້ດຳ ເອົາໄອ້ດຳຢູ່ດີໆ ໄປຢູ່ກັບເອື້ອຍນ້ອຍໄໝ ໂອ້ຍ ຕານ້ອຍນີ້ເສື້ອແວ່ນຕາອີກໄດ້
ยาดิไอ้
พุ่นไปมองขี้พุ่น
ตัวง่ายพนะ
ฮะ
ตัวง่ายสินะ
เออไป
ช่วยกันยัง
อ้าวยานจะได้ขี่
ย่านมัน
แม่
ที่โตได้มีง่าและ
ตัวใดความหู้แหละขี่ตัวความหู้ก็ได้
เอ๊ะตัวมีอันยังตัวใหญ่นี่
โอ้ง่ากำลังออก
น้อยฟ้าวไปอย่าฟ้าวล่วง
กันยัง
ยินอ้อยให้โอ้ โอ้คนเวียงจันทน์บ่อ้อยให้อ้อยนี่นี่นี่ขอบใจขอบใจ
โอ้บ่าวอีกบ่าวอีก
ว่าเฮียเฮีย
นี่บ่าวได้น้อยเอา
<laughs> ปาน่าจะขี่มาไหม
ได้อ้อยนะ ยามแท้น้อยนี่
ให้เป็นมัดเลย อ้าว
แม่ก็จะคือหากันยัง
จะดึงเกินยัง ขึ้นทางนี้เด้อ ว้าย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 
ตาย
เอาจังได้สิกล้าขึ้นไอ้ดำสามคนผู้น้อยนี่ เฮ้ย
จ้างจะบ่ตายเหรอ
เฝ้าห้ามเบาลงตัวทีบเด้อ ลำเด้อ ขอขึ้นในเด้อ มาเอา
ขันยาน
นั่งละ
ขึ้นก็บ่อยากขึ้นแล้ว เป็นยาน
สุยานในเรือเหาะ
ขอวางไว้นี่ก็ได้
ขึ้นสามคนแล้วเด็กน้อยขอย่าน
เออขึ้นตัวเดียวแหละ
เบิ่งขึ้นไปน้อย
มันก็อยากขึ้น
คือบ่ให้ไอ้มิ่งขึ้นก่อน
ขึ้นเด้อ
เอาได้แต่ปีเดียวนี่น่ะ
มันก็ไม่อยากขึ้นลูกมีก็ไม่อยากขึ้น
เอาไปขี่รถลุงมิ่งสิจับเอา
เอาว่ะเฮียง
มากันที่จับเอา
เฮียงดิ
ไปให้ลุงมิ่งอุ้ม แล้วลุงมิ่งอุ้มเอาไป
มันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ไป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 ขี่ไป
กันขึ้นกันเด้อเด้อ
ลุงมิ่งไปขี่แล้วก็
ขึ้นรถ
ไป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 ขี่กับลุงมิ่งแม่ ไป
กล้าขึ้นซะ
ไปแม่ ไปปลาอุ้มเอา ปลาอุ้มไปเฮอเด้อ
เดี๋ยวนี่บอกเขาอีนึก
ไปซะ
อุ้ย
ເອົາໂທລະສັບກ່ອນ
ອຳຮະ ຢ້ານຊ້ຳວ່າຮອດລະຢ້ານຊ້ຳໂອ້
ย่านะ ยัน
ຢ້ານໄດ້ເລີຍ
จะตาย
ຢ້ານທຳໄມ ນີ້ຄົນຂີ່ຊ້າງເຫຼືອນີ້ ຂີ່ຊ້າງ
ยัน
ເຄີຍຂີ່ບໍ່
บ่เคย
ບໍ່ເຄີຍຂີ່ ເອົາອ້ອຍນີ້ຄືບໍ່ເອົາອ້ອຍມາຊະ
กันยัน
ເອົ້າ ມັນບໍ່ເອົາອ້ອຍມາຊ້ຳບັດນີ້
มันเสียวนะ
ນີ້ຄືບຸນມາທີ່ໄຊຍະບູລີ ກຽມບຸນຊ້າງເນາະ
ไปมอน
อะซิมอนวะ
ຊື່ ຫຍັງນີ້
มอน
มอน
ຊື່ມ່ອນເນາະ
มอนมอนมอน
ໂອ້ ດຳເອຍບໍ່ກ້າຂີ່ຊ້ຳ
ไปมามอน เออก่อนทาง
<laughs> ດຳມາຮອດແລ້ວບໍ່ກ້າຂີ່ຊ້ຳ
ไปไปไป
ตื้อปะนั้น
มันจะบ่เยอะ
ດຽວວ່າຕົວທີ່ເດີປ້າ
เออ
ເອີ ພໍຊ້າງໄອ້ມ່ອນ
ม่อนเอ้ยม่อนไปเลย
ນີ້ ເປັນ ມ່ອນ ເອົ້າ
มึงอยู่เถอะมอนไป
<laughs> ກຳລັງດື້ ກຳລັງດື້ເລີຍ
ไปไป
ຢ້ານ <laughs> ກໍຢ້ານ ມາຈາກເຊືອກປີນີ້ນະ
บูฮูอ่ะ
ເນາະ
ไปมอน มอนไปอย่างนั้นไป
ตอนนี้มันเสียวมากเลย
ຮະ
ตอนนี้มันเสียวเอาเวลาคุณมาเก็บหูมาหาได้
ດຽວ ເອົາຕົ້ນແລ້ວກໍເກັບໃສ່ໂທລະສັບ ຖ້າເອົາອ້ອຍນະ ອ້ອຍ ກັບຕົ້ນ ມ່ວງ
ม่อนม่อนม่อน
ຕົ້ນ
ม่อนไปมา
ມາຈາກເຊືອກລະໜຶ່ງ ສອງ
มัน
ถึงมือแท้ละมือได้ก่อบ่
ที่10ปลายของเดือนหน้า
เดือนสองพุ่นเนาะ เดือนสอง อันนี้ที่ว่าปี2024ปีกายนี่ก็มา2023ก็มาเฮ็ดคลิปไว้ให้แล้วเด้อผู้ใดอยากไปเบิ่งให้เข้าไปเบิ่งคลิปบุญสร้างไชยบุรี2023แล้วก็ปีนี้2024เฮามาไว้แน่นนึงยังอีกเป็น10ปลายกว่ามื้อพุ่นเนาะแต่เสียคลิปไปให้
ตัวนี้ มันเกิด
อุ่นก็ถือว่ามานี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 9เชือกที่มามื้อนี้
สร้างอารมณ์ดี
มาฮอด11ตัวแล้ว
ฮอด11เชือกแล้ววะ
แต่ว่า3ตัวยังอยู่ป่า
ยังเอาไว้ป้าอยู่ถือว่ามาฮอด11
บ่อยากเอาไว้นี้เจ้า
โอ้
เฮามานี่ได้อันนั้นว่าได้เสียเงินว่าหรือว่าเพิ่นจ้าง
จ้างให้อ๋อม่วน
<laughs> มอนนี่ยังดื้ออยู่เนาะ
เนี่ยไปแม่นแต่ถ้ามันสร้าง
ตลกดิ
คือทอดหน้ากูกลวยพอนะ
เออ
ไป
ไอ
ก็กล้วยก็กล้วย
ไปพุ่นซะ
อู้อู้ อู้ตาย
ไปม่องขึ้นม่องหนึ่งจะซื้อต้นกล้วยให้
ไปซื้อต้นกล้วยให้
ໄປມ່ອນ ໄປກິນກ້ວຍ
จ่ายน้ำ โอ้ ใส่น้ำหุ่ง
โอ้ โอ้โห ว้าวว้าว เป็นยังไงความรู้สึก
ค่อยค่อยค่อย
เสียแล้วก็คัก
เสียว
ค่อยเดมอน
<laughs> อ้าวไอมอนไอมอนไอมอนขอขี้นะไอมอน
ขอขี้ด้วยไปให้ฉันด้วย
จักปีแล้วเนี่ยไอมอนนี่
21 ปี
โห
โอ้
ตัวแม่
ตัวแม่เนาะ
ตัวแม่สาว
นางม่อน21 ปีแล้วเพศแม่ จริงอายุสร้างนี่100 ปลายปีพุ่นแหล้วเนาะ
อันตอนถอยไปอีกกำหูนี่มีตัวสร้างหั่นนะ ไปอีกนำเลย
พระเจ้าท่านมาพระเจ้าทาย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 ไปหาเท้าดำเลยได้
เอาลงกินยาไป
ไปหาเท้าดำแน่
แล้ว
หาไอ้ดำเสื้อสีฟ้า
เออ เออ
อู้ตายตาย
พูนผู้ว่าสิห่างขี่โอ้ย
เอ้ยล่ะเก็บหูมาเด้
กล้าขี่ กล้าขี่ดอกถ่ายรูปไปแน่
<laughs>
เอ้ย <laughs> ขี่บ่ดำ ขี่บ่ โอ้ยบ่กล้าขี่ดอกบ่กล้าขี่ดอกบ่
ขี่แล้วสิพาไป
กล้าขี่ดอก
เฮียง
ขี่บอก
เอาอ้อยมาให้ซะเอาอ้อยมาให้ซะ
เฮียงดีๆ
บ่ขี่ก็ได้
อ่าฮะ
เอิ้นม่อนม่อนอ้อย เอิ้นเอื้อยเด้อ เออเอามาเอ้ยม่อนอ้อย
จับเอา
โอ้ย <laughs> ทางหลังแน่เอาทางหลังแน่ทางหลัง เอาทางหลังแน่เออชื่อต้นกล้วยเหอะ
<laughs> ดังน้องโคตรยาวเลย
บ่แม่นดังอันนั้นก็เอิ้นว่าแม่นหยังก็
เอาวะ
งวง
<laughs> วะ
ไปเอาเพิ่นลงก่อน
ไปลงลงลงล
บาย
ง
บ๊ายบาย
ดำบ่จับวะบ่จับสร้างวะ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮียงดีๆ
เร็วเร็วถ่ายรูป
เบิ่งเบิ่งกะสิลงเด้อเบิ่งจับดีเด้อ
เออเฮา
ขอ
เอาไม้นี่นะ
ย้อน
เดี๋ยวน้อย
เอาไป
คุยช้าง
ดำนะ
โอ้ป่านนั้นห้างมาขี่ช้าง น้อยน้อยอย่าไปน้อย
ภาษามาหน่อย
ไปไปไปตัวนั้นตัวผู้เห็นบ่มัน ย่านมันตัวนั้นนะ โยนให้ก็ได้โยนไปเขาจะให้นะ โยนไป
โอ้โอ้
บ่ไปตัวทีบ เหยียบขี้แตกแล้วนะโอเค อ่ะ ก็ถือว่า ได้ขี่ช้างรอบหนึงแล้วไอ้ดำเป็นจังไดลูกกับบ่ขี่ ຄືວ່າຊິມາຂີ່ຊ້າງ
ຂີ້ຢ້ານ.
ໄປຂີ່ ພາໄປຂີ່ ຂີ່ບໍ່? ຂີ່ຄົນດຽວ ຂີ່ບໍ່?
ຂີ່ຜູ້ດຽວ.
ໂອ້ ມັນຈະເລື່ອງດັບ ເລື່ອງດັບຢູ່ ຂີ່ບໍ່?
ດຽວຊື້ຂະໜົມໃຫ້.
ຂີ່ບໍ່?
ເອົາບໍ່?
ໂອ້
ຢ້ານມັນແລ່ນໄວ.
<laughs> ບໍ່ກ້າຂີ່ ມາຮອດແລ້ວບໍ່ກ້າຂີ່. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເຮົາ ຢ່າລືມທ່ຽວບຸນຊ້າງ 2024 ທີ່ໄຊຍະບູລີ. ມື້ນີ້ກໍຖືວ່າມາ 11 ເຊືອກແລ້ວເນາະ ມາ 11 ໂຕ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງຊ້ອມກັນຢູ່ ມີໂຕດື້ແດ່ກໍມີ. ແຕ່ທີ່ສຳຄັນຄືລູກຫຼານຂອງທ່ານທີ່ເອົາມານຳເປັນຜູ້ເລັກເດັກນ້ອຍທີ່ຢ່າປະຢ່າວາງມືເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຖືວ່າຊ້າງນີ້ກໍຖືວ່າເປັນສັນຊາດຕະຍານຂອງສັດ ໂຕດື້ກໍມີ ໂຕຄຳຮູ້ກໍມີ ແຕ່ວ່າກັນໄວ້ກໍດີກວ່າແກ້. ສຳລັບປີກາຍນີ້ 2023 ຢູ່ໂຊນນັ້ນເນາະ ກໍຖືຈະມີຊ້າງຮ້າຍໂຕໜຶ່ງ ເພິ່ນຢຽບລົດກະບະເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ວ່າປີນີ້ໜ້າຈະມີເຕືອນກັນໄວ້ເນາະ ກັນໄວ້ດີກວ່າແກ້. ຜູ້ໃດທີ່ພາລູກນ້ອຍ ຫຼືວ່າຢ່າປະໝາດພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ຢ່າປະໝາດ ໂຕທີ່ວ່າເພິ່ນຮ້າຍກໍຮ້າຍຊ້າງເນາະ. ເວລາທີ່ເອົາຕົ້ນກ້ວຍເນາະ ຫຼືວ່າເອົາອາຫານໃຫ້ຊ້າງ ຕ້ອງເວົ້າຄວາມດີເນາະ ແລ້ວກໍຈະມີກົດຄວານຊ້າງເພິ່ນຈະບອກໃນການຂີ່ວ່າຫ້າມແນວໃດ ເຮັດແນວໃດຈັ່ງຊີ້. ພີ່ນ້ອງເຮົາພົບກັນ ຂອບໃຈ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ບຸນຊ້າງໄຊຍະບູລີ 2024 ຂອບໃຈ.
ກະຍັງ
ນະ ຊ້າງຕົວນັ້ນນະ
ກະຂໍໂຍນບາດດຽວ ບາດດຽວ.
ຊ້າງຕຸ້ຍຫັ້ນນະ.
ຍັງມີອີກໂຕໜຶ່ງ.